หวาน
ไปก็บ่ได้ต้มกาแฟ ไป2 อาทิตย์
อ่ะ โอ้ย
ที่เมืองหวานหวาน
น้ำอะไรวะกูจะหวาน เหี้ย ตัวกับตัวกูอีกคนนี้
กาแฟใช่ไหมโอ้ ตักใส่กระปุกไว้ชิมได้ไหม
โอ้ย คุณอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ ถึงไม่ใช่ของเพื่อนเราก็เถอะ
คั่วเข้มใช่ไหมเนี่ย
กลาง กลางไปทางเข้มกลางเข้มเลยนะกลางไปทางเข้มดีกว่า ไม่ใช่คั่วอ่อน
บ่ต้องใส่กระดาษ ใส่บ่กระดาษ
ว่าต้องก็ได้ก็
บ่ต้องใส่เนาะ
เดิมๆนี่แหละ
รบกวนเอาผ้าอันนั้นให้นะครับ
โอ้ยยางขาด ขาดได้ครับ
นั่นแหละครับ ผ้านะครับแม่นครับ
นี่นะ ครับผม คนนี้ตัวบางใหญ่นึงให้นางปีหน่อยครับ
หืม
คนกับตัวบางใหญ่นึงให้นางปีน้อยๆหาเอ้ย
ไปสำหรับ แคมป์เนาะ
ครับครับครับมาของผมเหรอครับ เอ้า
พอมันร้อนมันต้องห้องผ้า
อ๋อน้ำร้อนเหรอเนี่ย
ใช่
โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเคมา ยังไงครับผมไปผาชะนะได มา มันหนึ่งนี่มันหยุด3 มื้อเนาะ
อืม มันหนึ่งกันเลยอาทิตย์ก่อน
อาทิตย์ก่อน
อาทิตย์ก่อนอาทิตย์ก่อน
ผู้เฒ่าจังซี่แล้วครับ
อาทิตย์ก่อนครับ อาทิตย์เข้าพรรษา
เป็นยังไงอะวันนี้
เอ้อ
เป็นจังได้
นี่ก็
เป็นผู้ประสบภัยด้วยเด็กข่าวจังสัน
<laughs> แต่ว่า แนวมักของพี่อาร์มก็หลายอยู่
อ้าวไปไล่วะ
งานหลาย <laughs> แนวมัก้
โอ
แนวมักเจ้าเต็มทีบเลย
โอ้โยนมาให้กูเสืออย่างนี้ฉลาดบอกไว้มานี่
<laughs> เอาแนวมักเนาะ
กดมันหยุดแล้ว
ก็ไปก็ตาม ไปมันก็บ่ค่อยไปไหนหรอกมันไปดู ไปดู๋แล้ว
เจ้าไปเพราะ
เพราะซั้นเขาเฮ็ดใหม่นะ
ก็ยังไงเฮ็ดใหม่เป็นจั่งใดเฮ็ดแล้วตั่วเดี๋ยวเขาว่าจั่งซั้น
แต่ว่าดีเดะ ดี ดีตรงที่ว่ามันย่างง่าย
หมายถึงไอ้ทางย่าง
แม่นแม่น
ตั้งแต่ทางอุทยานน่ะไอ้หยัง ไอ้
แม่นแม่นครับ
อะไรหยังเรียกว่าอะไรนะ
มันเฮ็ด
สำนักงานเออ
แต่มันเฮ็ดทางเดินไป
อืม
ทางเชื่อมตั้งแต่ไอ้กองอำนวยการเขาเอิ้นอิหยังเกาะ ที่ประชาสัมพันธ์
เออประชาสัมพันธ์ใช่ๆประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยเรื่อยก็ย่างไปมันก็สิไปตัดกัน ก็ตรงไปก็สิเป็นศาลาชมวิวที่เขาเฮ็ดใหม่พร้อมสะพาน
ไอ้ที่เจ้าถ่ายรูปที่ว่ากางร่มอะนะแม่นบ่
แม่น แล้วก็
โอ้
ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปทางหน้าผาชมพระอาทิตย์
แต่ว่าไอ้ตรงที่เขาสร้างใหม่นั่นมันสิเห็นไอ้ผากำปั่นแม่นบ่
แม่นแม่นมันสิฝั่งตรงข้ามกัน
ฟากตรงข้ามอะ
แม่นแม่น
ยังบ่เคยไป
เอ
เดี๋ยวสิพาย่าง
อย่าง <laughs> ตอนข้อยไปหั้นก็
<laughs> เดี๋ยวสิพาย่างเดี๋ยวสิพาย่าง
ข้อยขึ้นไป ข้อยขึ้นไปฮอดเที่ยง
อือฮึ
ข้อยขึ้นไปรอบสองนะ ขึ้นไปรอบสองสี่ไอ้10:30ฮอด
บ่ายโมง
เออฮอดบ่าย ข้อยก็ขึ้นประมาณขึ้น5 โมงฮอดเที่ยงไปกับน้องมัน
ออกไปกันสองคน
แล้วก็เบิดตามไป
อ๋อ
เบิดตามไปตอนค่ำตอนแรกข้อยขึ้นไปนั่นข้อยขึ้นไปบ่มีไผมีแต่แก๊งรถบ้านเขาเจ้า
โอ้ยรถบ้านเขาไปหลายคันอยู่เด้เห็น นูเนี่ยแถวนี้อยู่
แม่นบ่
อ่ามือนั่นนะ
เพราะว่าข้อยไปหลังรถบ้านรถบ้านฮอดก่อนก็ข้อยฮอด ซี้นะ เออ
แล้วก็จับจองสถานที่กัน
นั่นล่ะ ก็พยายามก็สิขอถ่ายรูปเขาแต่
โอ้บ่ครับ บ่ได้ถ่ายแล้วครับบ่ได้ถ่ายแล้วครับ
บ่ครับ <laughs> นั่นล่ะ
กล้องตายแล้วครับกล้องตายแล้วโอ้ย อืม
ก็มันก็ดีผมก็ว่าก็ดีกว่าเก่าดี
อ้าวแล้วไปช่วงหน้าฝนพอดีอะแม่นบ่ล่ะไปกางเต็นท์หม้องใดเจ้าอะ
ข้อยเลือก หน้ากองอำนวยการ
ไอ้ที่เป็นป่าข้างหน้าน่ะ
แม่น แต่ห้องน้ำก็อยู่หั้น
เดี๋ยวห้องน้ำอยู่ข้างหลังตั่ว
ห้องน้ำเขาก็สร้างใหม่สองจุด
อ้าว มีใหม่อีกอะ
แม่น เขาก็เฮ็ดใหม่เดะเขาเอิ้นเป็นลานกางเต็นท์สามลาน เขาแบ่งออกเป็นสามลานเดะลานกางเต็นท์สามลาน
แป๊บนึงนะไอ้ตัวแรกอะอยู่ตรงไอ้ประชาสัมพันธ์หลังประชาสัมพันธ์ใช่ไหมทางที่เราเข้ามาถนนเข้ามา
เออถนนเข้ามาน่ะมันเขาเอิ้นเป็นลานแรก
หนึ่ง อ๋อ
ลานสองก็อยู่ตรงกลาง
อยู่กลางลานสามอยู่ลุม
แม่น
ที่ กองสุดท้ายเลยหั่น
แม่นเขาเฮ็ดห้องน้ำใส่หั้น
ลงไป
เหมือนในความรู้สึกเราเนาะ
อืม
ผาชะนะไดก็ ไปตอนถนนบ่ทันแล้ว แม่นบ่เทื่อหนึ่งเออไปตอนถนนบ่ทันแล้วเทื่อหนึ่ง
เออ บอกว่าถ้าย้อนไปตอนที่มันทางภูเขาอีหลีอ่ะอันนั้นนะ
เออทางขี้ดินเทื่อหนึ่งตัวนั้นไปเทื่อเดียวไปแล้วเขาก็เฮ็ดถนนใหม่
อืม เอ้า เอาจริงดิ
แม่น
เอาเขายกว่าจะไปหลายเทื่อเลย
บ่ทางที่เขาไอ้บ่ทันเฮ็ดน่ะที่เป็น
ที่
ก็ข้อยก็ไปกับเจ้านั่นล่ะ
เก่าๆอ่ะ อ๋อที่ไปขับรถไอ้ให้เจเพื่อนนั่น
แม่นแม่น
อ๋อไอ้เพิ่งหู
เออแล้วก็ไปก็หลังจากนั้นมา ก็ไปตอนที่เขาเฮ็ดถนน แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาบ่ให้ขึ้นข้อยขี่รถมอไซค์ไป <laughs> เขาบ่ให้ขึ้นเขาว่าเขาบ่ทันเปิด
อ๋อ
ตอนที่เขาเฮ็ดแล้วแต่ว่าเขาบ่ทันเปิดนะ
เออ
เหมือนข้อยขี่รถไปเล่นน่ะ บัดตานี้กำลังสิขี่ขึ้นไปล่ะไปพ้อเจ้าหน้าที่เขาทำความสะอาดอยู่ข้างเขาก็โบกโบก
อืม
บ่ให้ขึ้นบ่ให้ขึ้น <laughs>
คนยังบ่เปิดงาน
เออ
คนยังบ่เปิดงาน
<laughs> ข้อยก็
มึงยังไปขืนนะมึงเนาะ
เลยง้อกลับมาตอนนี้ก็ เดือนสิงหานี่สิครบปีหนึ่งข้อยไปตอนที่เขาเฮ็ดอันนั้นพอดี ตอนที่เขา เฮ็ดไอ้ สะพานทางเดิน
โอ้
ตอนแรกอ่ะตัวนี้มันเป็นฟองไงนี่ ถ้าเป็นครีมมามันจะค่อยไหล
อ๋อ
ถ้าเบอร์กาแฟมันได้นะเอา
ขอลิ้นได้ไหม
ได้ได้ทีเลย
เอาครับเชิญครับลองชิมเหมือนครับโดนเนี่ย
เอาเลยครับ เอาละบ่ซุ้ม
เอาแล้วครับผมเอาละ
เอาอีกไหม
บอกว่าครับผมอยากชิมแบบสดๆครับ
อันนี้นี่ที่มาเนี่ย
เอาคิมาเอาไง
ที่มาก็เขย่าเขย่าแล้วก็ค่อยทีล่าสุดน่ะข่อยขากลับน่ะ
อืม
ข่อยไปไอ้ ภูโจงนายย่อยน่ะ รถยังสวนได้ ทางขึ้น แต่มันก็ ทางมันก็แค่โค้งเนาะแต่ว่า ผาชะนะไดมันมีเนินสามเนินน่ะนะเนินปราบเซียนที่สมัยถนนบ่ทันมีน่ะ
อืม
มันสิมีอยู่สามเนินเนาะ
อืม
มันสิมีเนินแรกกับเนินในขึ้นตอนแรกอะ
ใช่ เอาก็ธรรมดาปกติ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้น ตอนที่เนี่ยไปภูเขาอ่ะ รถสวนกันไปมันต้องหยุดเกรงใจกัน แต่ว่ามันก็มีจุดอันตรายหลายอย่างอ่ะแหละดีแล้วล่ะทำแบบนี้ก็ดีแล้วนี่ยังไม่รวมพวกรถชาวบ้านอีกอะหาเห็ดอีกกัน อันนั้นน่ะ <laughs> มึงลบเอง <laughs> รถชาวบ้านต้องหลบเองอะ
อ๋อลบเอง ลบเอง
เนี่ย
ตอนผมขึ้นไปมันมีคนสิไปกวางโตนบ่
อืมอืม เดี๋ยวอย่าพาไปอย่าพาไปย่างเหรอ
อืม ผมบ่
ไม่มันเดินแค่เดินจริงๆนะไม่เดินแบบของ ผาโศกนะ เดินนี่คือเดินง่ายจริงเดินป่าธรรมดาเนี่ยทางก็โอเคไม่ได้แบบบุกป่าฝ่าดงขนาดนั้น เชื่อผม เชื่อผม
อืม
<laughs>
<laughs> แต่ว่าผาชะนะไดก็ข้อยสิไปดูแม่นบ่ ข้อยบ่ทันพ้อหมอกกับพระอาทิตย์พร้อมกัน อืมเพราะว่า
อันนี้แหละประเด็น คนไปแล้วเจอโคตรมีดวงเลย
บางคนก็ว่าโอ้ ไปแต่ผาชะนะได คือจั่งหมู่ข้อยแซว โอ้ ช่องนี้ไปแต่ผาชะนะไดนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นคอมเมนต์เห็นอยู่อ่านอยู่โอ้ไผ่มันแซวคักแต่ว่า
<laughs> บ่ไปอิหยังก็ว่าบ่ไปผาหมออีแดงแหน่บ่ว่าซั้น <laughs> ผาหมออีแดงไปก็บ่พ้อหมอก
พอไปแล้วเป็นไงล่ะแบบนี้ ก็จะบ่เบิ่งทิศทางเนาะ
คนก็มันเป็นหมอกฟุ้งนะ
เขาบอกว่า ไปจะไปเจอหมอกอ่ะหนึ่งคือต้องดูพยากรณ์อากาศ สองคือมึงพกดวงไปด้วย
อืม
<laughs> นั่นแหละ
ฉายาคนบ้าคน
แต่ว่าเขาก็ยังไม่เคยเจอแบบจริงๆจังๆที่ ทะเลหมอกยาวๆก็มีพระอาทิตย์ขึ้นมานี่ก็ยังไม่เคยเจอจริงๆ เจอแต่หมอกยาวแต่ไม่มีพระอาทิตย์เหมือนกันของผาชะนะไดแล้วไอ้วันนั้นที่ไปกางเต็นท์นั่น
อืม
เอาตัวรอดยังไง ฝนตกตั้งแต่4 โมงเย็น5 โมงเย็นใช่ไหม ที่นี่นะอ่ะที่นี่กับข้างล่างก่อน
อ่า
แล้วก็อยู่ตกอีกประมาณ6 โมงเว้นไว้3 ทุ่มก็เริ่มหนักอยู่แล้ว
อ่า
แต่ทางนั้นน่ะเป็นยังไงทางผาชะนะไดคืนนั้นน่ะ เอาตัวรอดยังไง
มันบ่เชิงว่าเอาตัวรอด เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะวะ ข้อยเนาะ ข้อยก็ แต่กี้ก็กางเต็นท์ใหม่
อืมอืม
ถ้าว่าส่ำซุมื้อนี้ก็ ดีขึ้นมาแหน่
อืม
ถ้ามีอยู่10เลเวลอาจสิอยู่ห้าตอนนี้
นี่คือทักษะการกางเต็นท์
เออแบบอุปกรณ์เราจั่งซี้นะ
อ๋อ
เหมือนคล้ายคล้ายว่า แต่กี้ไปกางเต็นท์ใหม่ใหม่ ก็บ่รู้จักดอกว่าอุปกรณ์กางเต็นท์เป็นแนวใดเจ้าจักอยู่บ่
ผมไม่รู้ผมรู้แต่สมอ <laughs> กูเกือบตายกางเต็นท์ไม่เลย
เอ้าก็คือว่าเราไปเนาะอิหยังเกาะวะเต็นท์อันละ200น่ะเต็นท์แบบกางใหม่ อันละ200เต็นท์200บาทน่ะ
อ่าเต็นท์โดม
เต็นท์
หรือว่าเต็นท์สมอต่อเขา
เต็นท์ที่เราสอดนั่นแหละเต็น
โว้ยอันนั้นผมชอบ
ท์ลูกเสือนี่เขาเอิ้นเต็นท์ลูกเสือเต็นท์200นั่น
ไม่รู้ว่าแบบโดมไหมล่ะหรือว่าเป็นเสาอะ
เสา
โอ้
สอดน่ะ
เออเสาสอดเออ
อ่าเสาสอด เต็นท์นี่200นี่ข้อยเอาไปฮอดพู้นเดะ ภูเก้าง่อมพู้นเดะ
แล้ว
ได้นอนหน้าห้องน้ำแล้วฝนตกลากเข้าหน้าห้องน้ำ
อ๋อคือมันไม่กัน
<laughs> แม่น
ฝนเท่าไหร่เลย
แม่นแม่น
อ่าแล้วไอ้เต็นท์ที่ไปกลางผาชะนะไดวันนั้นล่ะเป็นไง
เราไปนอน เราก็อยากบ่อยากเปียก
อืมจริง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 ช่วงนี้
เออของเราก็บ่อยากเปียกแต่ขนาดซื้อใหม่เขาบอกว่ากันน้ำ เราก็ยังย้านเปียก
อืม
เออ จนได้ซื้อผ้าใบเขาเอิ้นหยังทาบ ก็ซื้อทาบกันน้ำอะ
เดี๋ยวนะที่เห็นในคลิปอ่ะก็คือจะมีไอ้อะไรนะ
เออผ้าใบ
เออผ้าใบหนึ่งแล้วก็เต็นท์อีก
หนึ่ง เออ อันหนึ่ง
หนึ่ง
เออแค่นั้นแหละแนวกันฝนฮะ
เรามันเปียกวะ
บ่มันก็บ่เปียกหรอก
คือฝนตกบ่เปียกเลยมือนั้น
อืม
นอนแสบนอนนัว
อืม
ไม่นับเรื่องลม
อืมบ่ล่มบ่ล่ม
มันไม่ลมอีก
อืมบ่ล่มบ่ล่ม เอาอาจจะล่มแต่ว่าหลับ
อ๋อ
อาจจะล่มแต่ว่าหลับแต่ว่ารู้แต่ว่าฝนตกแรง ฝนตก ตกแบบ 4 ทุ่มมั้ง ตกแรง
อืมอืม
พอตกแล้ว ตื่นเช้ามาก็ยังตก ตอนข้อยย่างไปตอนเช้าย่างไปหน้าผา ย่างไปตอน9 โมง
อืม
เพราะว่าเขาให้ลงช้าสุดนั่น9 โมงครึ่ง
อ๋อ
ก็ต้องฟ้าวไปหน้าผาแล้วก็ ฟ้าวกลับมาแล้วก็ลงเพราะว่าเก็บของก่อน
อืม
เออก็บ่รู้หยังเพราะว่ามันบ่มีเน็ต ก็ไปไปไปแล้ว ก็ลงมาก็ไป น้ำตกแสงจันทร์
อ๋อก็ตามคิวมาเส้นทาง
เออ เออตามคิวมาก็ตอนแรกก็ว่าสิไปสร้อยสวรรค์ ออก
เหนื่อย
แสงจันทร์ไปสร้อยสวรรค์บัดตานี้ทางกลับบ้านเรา
อืม
ห้วยแซะห้วยแซะ เลี้ยวซ้ายออกจากนาโพกลางแล้วปั๊บรถก็ตีไฟใส่ก็บ่จักว่ามันมีหยังตอนแรกนึกว่าต้นไม้ขวางทาง
เดี๋ยวรถตีเฟใส่ก็แสดงว่ารถจะผ่านมาแล้วใช่ไหมรถผ่านน้ำมาแล้ว
เขา
หรือเขากลับรถมา
เขากลับรถมา
อ๋อ
เราบ่รู้เรื่องติ
คือจะบอกว่าน้ำป่าทะลัก
อืมนั่นแหละ
อ๋อ
น้ำป่าไหล ก็ตอนแรกว่า สิลัดศรีเมืองใหม่ มันก็ลัดบ่ได้ดอกไปถามเขาเขาว่าไปบ่ได้
แล้วสีเหมือนต้องอ้อมไป ไอ้นาโพ อ้อมอีกใช่ไหม
ก็เส้นฟ้าห่วนเด้เส้นน้ำแท่งน่ะ
ก็จะแบบว่า
น้ำแท่งเข้าศรีเมืองใหม่มันไปบ่ได้
ไอ้กับ น้ำทะลักคือกัน
อืมเขาว่าน้ำท่วมที่ว่ามันท่วมห้วยแซะน่ะ
อืมอืม
มันก็ไหลมาจากหั้นล่ะ
โอ
เอ้อนั่น
แล้วเอาแล้วต้องรอไปรอไหนอะ
บ่แล้วก็พู้นติเข้า โพธิ์ไชย เข้าตะการ แล้วก็กลับมาศรีเมืองใหม่
อ๋ออืม
แม่น เกือบ200 โลพู้นแหละ
อืม
ใครแหน่แต่ว่ามื้อนั้นข้อยบ่ได้เอามอไซค์ไปเดะ ข้อยบ่ได้เอามอไซค์ไปเดะ
แม่คนที่ไปเหรอ
บ่ข้อยบ่ได้เอาไป
อ๋อไปคันไหน
ข้อยไปรถเก๋งกับน้องมันมา
อ๋อ
เออน้องที่ทำงานเก่าข้อยมันมามันให้พาไปข้อยไปมันว่าขี่รถเก๋งไปนำมา ข้อยก็เลยไปรถเก๋ง
โอ้พาราเนาะ
ไป มันมีเขาเอิ้นว่ามันเป็นเรื่องเล่าตั่ว มันสิมีเรื่องเล่าแต่ละเทื่อที่เราไป เออ
ผมเคยมีตำนานแล้วอยู่แถวนั้นอะครั้งหนึ่ง
เออ เออ
ผมไปฝนตกกับเพื่อนผมนี่แหละ
เหมือนผมไปกับเจ้านั่นก็มันก็มีเรื่องเล่าก็จำผมก็จำฮอดซุมื้อนี้เป็นเรื่องเล่าแล้วตรงนี้ บ่มีความสุขจั่งใดเนาะไปแต่ละเที่ยวเนาะ คันว่าไปเที่ยวนั้นก็พวกครูๆเนาะ มีแต่สาวครูไป
อืม
เออที่ว่าไปสุดแรกที่ข้อยไปนำเจ้าเทื่อแรกเลยผาชะนะไดเทื่อแรกของข้อยเลยน่ะ
ไอไปเที่ยวนี่ช่วงนี้ฝนตกแล้วนี่ขึ้นผาชะนะไดเอายังเป็นยัง เตรียมยังเป็นยังดีกว่าที่เตรียมยัง
ผมว่ามัน ในมุมมองผมเนาะ มันแล้วแต่เรามีแหม
อ่ะยังไงก็เต้นนะอ่ะ
เออมันแล้วแต่เรามีแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเต็นท์เราบ่กัน ถ้าบ่ซื้อใหม่ก็ไปเช่าเอา
แล้วไอ้ที่เช่ามันกันไหม
โอ้ฝนตกบักแรงบ่เปียกเดะของเขาเจ้าของอุทยานน่ะ
เอาจริงเหรอ
เออ
เฮ้ย
อีหลี
มันเต็นท์ทหารแบบเมื่อก่อนป่ะวะเต็นท์ผ้าใบพัดลมอะไรป่ะ
บ่รู้คือกัน ข้อยเห็นแต่ว่าเต็นท์บักใหญ่น่ะข้อยบ่รู้ว่าราคาหรือ
เออเออ
ยี่ห้อหยังข้อยบ่จักดอกแต่ข้อยคิดว่า สังเกตว่าเต็นท์น่ะเขาจะบ่เก็บในช่วงหน้าฝนเขาจะกางไว้เลยเขาจะบ่เก็บแล้วก็
อ๋อของกลางไม่ให้ได้เป็นจุดเป็นจุดเลย
แม่นๆเขากางไว้แล้วก็เจ้าก็เลือกเอาได้
อืม
ในบริเวณที่อยู่ใกล้กองอำนวยการเขาน่ะ
อืม
ว่าเจ้าอยากกางหม้องใดเขาก็สิกางให้ใหม่
อืม
อิหยังเกาะเบาะรองนอนน่ะก็มีให้เช่า
เออ เออเออ
เห็นน้องไปเช่ามา20 บาทบ่
ไอ้ที่เป็นต่อต่อต่อกันปะ
เออๆๆ20 บาทมั้งถ้าบ่อยากขนก็ไปเช่าเอา
อ๋อคือไปหาข้างหน้าได้เลยว่างั้นเถอะเต็นท์เบาะรองอะไรเงี้ย
แม่น เออๆ
ไอ้เครื่องนุ่งห่มไอ้เครื่องห่มต่าง
ผ้าห่มบ่น่าจะมีนะ
ๆอ่ะไม่ใช่ไอ้เรียกว่าอะไรนะชุดนอนไอ้ถุงนอนอะไรเงี้ยปะน่าจะมีอ่ะมั้ง
ถุง เออถุงนอนน่าจะมี
เออถุงนอนน่าจะมี
เออ
โอ้ก็ไปแต่ตัวก็ได้ว่างั้นเถอะไปหาข้างหน้าเอา
ก็บ่แน่ใจเด้อ
ของกินอย่างก็มี
ของกินก็น่าจะมาม่ามั้ง
มาหมาโจก <laughs> ตัวไอ้ร้านค้าเพื่อนก็จะมีอยู่หรอก
แม่นๆแต่ว่า ในความคิดข้อยเนาะมันก็เขาก็ซุมื้อนี้เขาก็เตรียมไว้เบิดอะแต่ว่าข้อยบ่ค่อยได้ขึ้นไปข้อยไปซื้อแต่อันนั้น ซื้อยากันยุง แต่กี้เขาสิมียากันยุงแบบจุดแม่นบ่
อ่า
มัน
ทา
ก็เบิดบัดตานี้มันก็เหลือแต่แบบโลชันน่ะ
อืม
ทา เขาก็มีหลายหลายอย่างอยู่เดะล่ะแต่ว่า
อื ม
ถ้าความสิซวยก็
ช่วย
เออก็เหมือนคล้ายๆว่าเหมือนสมมุติว่าข้อยบ่เตรียมของไปกินเนี่ยข้อยสิไปหวัง
ข้างหน้า
ข้างหน้าอาจจะเบิดก็ได้เอ้า
ก็เตรียมเองดีกว่า
แม่นเผื่อไว้แต่ว่าเขาก็มีเตา
บอกง่ายซะ อยากกินยังก็ไป โอ้เขาไม่ให้จุดไฟใช่ไหมอย่างเนี้ย
แม่นๆเขาบ่
เขาไม่ให้แบบเอาไม้มาต่อๆก็สุมกันไว้แล้ว
ว่าสุดที่ข้อยไปนำเจ้าเห็นบ่ที่ว่าแต่กี้แต่โดนโดนหักไม้
เออมันม่วนเลยเว้ย
พวกมาทางหลังพวกมาทีหลังแบกไม้มาเป็นขอนเป็นขอนอยู่บ่พวกเด็กน้อยน่ะพวกวัยรุ่นหักไม้โกกากโกกากมาสุมไฟขึ้น
เออ ไม่ส่วนใหญ่ก็คือไม้ที่ตายระหว่างทางเขาขนมาหมดนั่นแหละ
แม่นๆแม่น
เออไม่มีใครไปตัดไปเรื่อยหรอก <laughs> ว่าเผลอกองเก่าคนอื่นก็เอามาอีกแล้วก็เอามาสุมด้วย
แต่ว่า ข้อยว่าเขาบ่ให้จุดญ้อนมีรอยดำมั้ง
เอออันนี้ก็เห็นด้วยเพราะว่าบางครั้งรถไปก็ไปบาดอะไรเป็นไปได้ปะ
เออ
เป็นกองเป็นเหมือนแบบเป็นจุ่มเป็นจุ่มอะเนาะ
แม่น
กองเท่ากองทาน เขาเจ้าก็อึดแหล้ว
แต่ว่าก็ดีอยู่ในความหมายข้อยว่ามันก็ สำหรับบางคนอยากไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะ บ่เคยมา
ก็ดีกว่าเมื่อก่อนดีกว่าสะดวกก็สะดวกกว่าเมื่อก่อนดีกว่า เมื่อก่อนคือต้องใช้ความพยายามของรถกับของตัวเองด้วยเนาะในการขึ้นไป
อ่าอ่า อ่า
นี่คือทุกคนก็เข้าไปได้ถึงแบบถึงที่เลย
อ่า
แค่ดูตารางเวลา
อ่า
ขึ้นลงให้มันเป็น
แม่นแต่ว่า
ชื่ออะไรนะช่องเจ้า
ที่ไหนดี
ที่ไหน ดีวะสัน
ขึ้นบ่
ผู้ติดตาม
63บ่
63
<laughs>
ป้าด ดูเยอะนะเนี่ยไอ้ล่าสุดของเจ้าอะ ของผาชะนะไดอ่ะ
เขาอาจสิแบบว่า
400กว่าครั้งเลย
มันกำลังมาเดะบ่แม่นช่องผมกำลังมาเดะผาชะนะไดมันน่าไป ช่วงหน้าฝนน่ะ ถ้าไผบ่เคยไปก็ ไป